สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับผมนะไอหยอดนะครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็อยู่ในด่านทะเลทรายนะ ช่วงนี้ผมก็ไม่รู้จะเล่นปืนแล้วนะ <laughs> เอาจริงๆคลิปนี้กะจะมาเล่นปืนอาร์คเนี่ยแต่กลัวทุกคนเบื่อแล้วนะ ก็เลยไม่รู้จะเล่นปืนอะไรตอนนี้เพื่อนพาเราลงสภาฮะ ไม่รู้ว่าจะเจอปืนอะไร <laughs> อยู่ที่อารมณ์แล้วกันนะถ้าลงไปเจอปืนอะไรอยากเล่นก็เล่นปืนนั้นแล้วกันขอเป็นปืนที่แบบว่ากินเกรียนหน่อยแล้วกันนะ <laughs> ไม่รู้จะเจอปืนอะไรที่ปืนที่มันกินเกรียนหน่อย โหน่าจะไม่มีคนนะครับ จุดแดงในโดรนไม่มีเลย ปืนลูกระเบิด
ได้ปืนแล้ว
น่าสนใจนะแต่ยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ G36 หรอ <laughs> มันก็เป็นปืนอีกปืนหนึ่งที่ปืนเทพ คนเทพเขาเล่นกัน <laughs> ซึ่งผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นกันเลยนะ G36 เป็นปืนที่เกรียนมากฮะ เอาไงดีเอา G36 แล้วกันฮะคลิปนี้เอากินเกรียนหน่อยแล้วกัน แต่ขอแบบพ่วงด้วยปืนอาร์คหน่อยแล้วกันนะ <laughs> จะได้ยิงไกลๆหน่อยผมกลัว G36 ยิงระยะไกลๆเขาไม่ตายนะ มาละตอนนี้ก็มาเจอนะเขาอยู่ลงกันเลย เปิดตากันล่าอยู่แล้วครับ น่าจะมีเต็มที่หรือเปล่านะเราบรรลุนกันนะ ขอใช้สลิงขึ้นไปอยู่ที่สูงที่สุดของเมืองนี้แล้วกันก็ตรงนี้นะ
ระวังด้วย
เอาเฮ้ย <laughs> มึงมาอะไร <laughs> เอ้าหมดเลยเหรอ หมดตี้เลยเหรอ โอ้โหมันทำอะไรเนี่ยผมฟุกกันเนี่ยแต่แรก G36 ผมได้เฉิดฉายแล้วฮะคลิปนี้ แต่แรกผมนึกว่าเขาจะอยู่ที่อื่นนะเนี่ย ขึ้นมาแบบฟุกๆเจอคนแล้วด้วย วงฟ้าอยู่ตรงเพื่อนนะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเอ้ามีคนลงมา เดี๋ยวก่อน <laughs> มันต้องเป็นของกู กูไม่แบ่งให้ใครปุ๊บโอ้ย ยิงกลางอากาศ <laughs> เข้าหัวด้วยไอ้บ้า โอ้ย แล้วผมก็ดาว ฟุกยิงกลางอากาศด้วยเนี่ยเกือบลัดเข้ามาได้
ขอบคุณนะ
<laughs> แต่ก็ลัดไม่ได้นะ เข้าหัวแบบฟุกๆนะ
พบศัตรูแล้ว
เมื่อกี้มันกับจะมีคนหนึ่งนะที่มันโผล่แวบๆขึ้นไปบนลงกันเลย
ระวังด้วย
ขอตามตูดมันไปดีกว่า ตอนนี้ผมได้มาแล้ว1 คิว 1 คิวนี่คือเป็น G36 บนนะที่เก็บมันมาได้ ไปไหนละ อยู่บนจันดาวเทียมปะเนี่ย โอ้โหขึ้นไปได้ฮะติด เอาเฮ้ยมาอยู่บนนั้นจริงด้วย อย่าเพิ่งเพื่อนขอใช้ปืน G18 หน่อย ลาด <laughs> ลาดมาได้อยู่ไอ้บ้า ลาดเพื่อนมาได้อยู่ครับ โอ้โหไม่มีกระสุนสลิงเลยเหรอ เพื่อนเขาน่าจะเก็บไปหมดนะเนี่ย เสียดายจังเลย เอ้ามีคน G38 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 อุ้ย ไอ้บ้า ดีนะผมใช้ปืนอาร์ลัถ้าอุ้ย
ไปที่คลังแสง
ดีนะผมใช้ปืน AUG ลัดนะ
ไปที่คลังแสง
ถ้าใช้ปืน G38 G36 <laughs> น่าจะไม่ได้สักตัว โอเค ขอฟาร์มกระสุนแล้วกัน ขอเอากระสุนเยอะๆหน่อย ไม่เจอคนแล้ว อุ้ย เพื่อนเขาเปิดตากระลาดเจอคนมันขี่รถหนีว่ะ มันรู้จักไอหยอดน้อยไปแล้วนะ ไอหยอดไม่เคยปล่อยให้ใครหนี <laughs> ไอหยอดไม่เคยปล่อยให้ใครหนีอยู่แล้ว มาดิ ขี่รถตามตูดมันไปดีกว่า
กำลังยึด airdrop
มาละฮะ มึงจะไปไหน มึงหนีไอหยอดไม่รอดหรอก มึงมีวงแดงมาไว้อยู่ ข้ามคือกำแพงอู้หู ลงครับ อุ้ยมันรู้อ่ะ ไอ้เหี้ย มันหนี มันขี่รถหนี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราเจอกัน น่าจะมีตัวเดียวนะ อ้าว เพื่อนดาวสวยฮะ ถือว่าตัวนี้อาจจะตึงอยู่นะ ตึงมืออยู่ อุ้ย มีหลายตัวว่ะทุกคน น่าจะไม่ใช่ตัวเดียวนะ G38 คุมมันดาวก่อน ต้องเอาปืน G36 ชาร์จ ปัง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  เอ้ย
คุณนะ
ดาวสักที <laughs> นึกว่าเลือด200
Quadra kill.
อุ้ย100 นัด ทุกคนทุกคน100 นัดมันแรงเกินนะ มันเจาะไอ้วอลแรงเกิน เอาละครับ เอา ไอ้100 นัดเป็นลูกไก่ในกำมือเลย สวยครับสวย ได้มา4 kill แล้ว <laughs> skill kill โคตรน้อยคลิปนี้ ลงกันกลับไปลงกันดีกว่าครับ ลงกันน่าจะมีตัวแล้วตอนนี้ เขาน่าจะวิ่งกันมาอยู่ละ ลงกัน น่าจะไม่พลาด ปล่อยโดรนไปเช็คก่อนนะ เพื่อเราจะไม่ต้องเสียเวลา เอาละครับ โดนถึงครึ่งทางแล้วฮะ มีคนหรือเปล่า ตอนนี้โดรนกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ลงกันแล้วครับ หน้าเมืองลงกันไม่มีตัวครับ กลางเมืองก็ไม่มี เรามาดูท้ายวง เอ้า ท้ายหมู่บ้านลงกันมีตัวครับทุกคน ไปดีกว่า2 คน ไม่มาให้เพื่อนด้วยนะ ไปคนเดียว G36 สามารถเก็บได้2 คนเลย เหลือเฟือ เชื่อผมดิ <laughs> เชื่อผม เอาละครับ มันจะมาชาร์จ อันนี้ไงตัวหนึ่ง เข้าหัว ต้องชาร์จแล้วเปล่า มันต้องชาร์จ อุ้ยมันไปฝั่งนู้น มันไปฝั่งนู้น ลูกซองเหรอ เมื่อไหร่มึงจะตาย ไอ้เวน มึงเลือดกี่ร้อยวะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวกัน รู้จักไอ้หยอดน้อยไปละ เดี๋ยวผมลงมาใหม่ เดี๋ยวเราเพื่อนชุบกันนะ มาละลงมาใหม่ มันยังอยู่อยู่เปล่าวะเฮ้ยยังอยู่ มันยังอยู่ กูคงไม่โดนมึงฆ่ารอบสองนะอุ้ยโอ้โหไอ้บ้า เพิ่งพูดเมื่อกี้ไปหยกๆว่ากูไม่โดนมึงฆ่ารอบสองหรอกเพื่อนมันเติมว่ะ มึงคิดว่า2-1กูกลัวเหรอ ไอหยอดไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว2-1ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ2-1ก็มาดิครับ ติ้วติ้วติ้วอุ้ย <laughs> ไอ้บ้า โอ้ยมันเกือบตายละ ในเมื่อรอบที่สองยังเอามันไม่ได้เอารอบที่สามแล้วกัน เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เบน รีบซ้ำกูดิ รีบซ้ำกูกูจะได้มาเอาคืน มาได้รอบสามก็มา อัดหน้ามาเลยดีกว่าฮะ ไม่ปล่อยให้มันได้เกิดฮะไอหยอดไม่เคยปล่อยให้ใครได้อยู่แล้ว อยู่ไหนวะ น่าจะ นี่ไงตู้คอนเทนเนอร์ ไปไม่ถึงว่ะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ไปไม่ถึงฮะ ตกหน้ามันโดนมันยิงแน่นอนตกหน้ากล่องเลย ขอตั้งหลักในหมู่บ้านนี่ดีกว่า มีชักปืนไหมที่แถม มีเสียงเท้าครับ มันน่าจะมาเอาผมแน่นอนฮะถอยก่อน ใน airdrop มีปืนอะไรวะ พลาสมา พลาสมาก็เอาดิ มาดิมาเหอะ <laughs> ได้หมดอะพลาสมา แต่ถ้าเป็น G36 นี่จะเฟี้ยวกว่านี้นะ พลาสมามันไม่ค่อยเกรียนอะ <laughs> ไปไหนก็หมดละเอ้าหมดแล้วเหรอ โอ้โหหมดตี้เหรอหมดง่ายเกิน โอ้โหไม่ได้เอาอดเอาคืนเลยฮะ อุ้ยกระสุนโคตรฟู จัดลูกซองดีกว่า เอาโทก้อนแล้วกันนะ เพราะว่าวงเริ่มเล็กละ เอาเบอร์3ดาวเบอร์4ดาวครับ
คิวคูลดาวน์อยู่
พลาสมาพลาสมา วิ่งมาสิวิ่งมาสิ อยากแตกก็วิ่งมาสิ เอาไป2ลูก3ลูก4ลูก อุ้ยไม่โดนใครเลยว่ะ เอาเฮ้ยมึงอย่าชาร์จเพื่อนกู ว่ามันลากเพื่อนกูไปละ เอาพลาสมาไปกินหน่อยปัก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  เออสวยเรียบร้อย นี่แน่ ชาร์จเพื่อนกูอ่ะกูก็ชาร์จอุ้ยมันชาร์จเพื่อนผมอีกแล้ว พลาสมาพลาสมา อุ้ยมันหนีว่ะ หนีหรอหนีหรอ เหลือ3คนครับมาเลย2คนก็มา
ระวังด้วย
พลาสมากำลังจะเกิด กำลังจะเกิด พลาสมากำลังจะเกิด มันวัดกันอยู่ มันวัดกันอยู่ครับตีแจมครับตีแจม ปังปังอุ้ยไม่โดน ปังปัง เอ้ยมาดิโอ้โหแตกสักทีเอาละครับเหลือ 1-1 ละ
ระวังด้วย
ไอ้นี่มันเกรียนว่ะ <laughs> อันนี้มันเกรียน เล่นระเบิด เกรียนเกินนะอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยระเบิดมันเยอะว่ะ มึงเกรียนหนอมึงเกรียนหนอ ไอเด็กเวน มึงเกรียนหนอ ชาร์จมาเอ้ยมาดิ2 นัด ปัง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 แบบนี้ต้องชาร์จทุกคนเอ้ยก็มาดิอุ้ยมาให้หมดในหมู่บ้านเลยไอสัตว์ <laughs> โคตรตึงไอเวน